จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 โดยมีตอนหนึ่งที่ระบุว่า รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง เครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ ConforAll พิจารณาแล้วเห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวเป็นการกระทำที่เกินขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 คำวินิจฉัยดังกล่าวได้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อหลักการประชาธิปไตยอันมีอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยและเป็นการสร้างข้อจำกัดใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภา อีกทั้งยังขัดต่อหลักการพิจารณาคดีพื้นฐานที่ต้องไม่วินิจฉัยเกินกว่าขอบเขตที่รัฐสภาได้ยื่นไป ด้วยเหตุนี้เครือข่าย ConforAll ขอเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ ต้องเผยแพร่คำวินิจฉัยฉบับเต็มออกมาโดยเร็วที่สุด ในกรณีที่คำวินิจฉัยฉบับเต็มไม่อนุญาตให้ประชาชนเลือกสสร.ได้โดยตรง เครือข่าย ConforAll โดยบารมีชัยรัตน์จะดำเนินการยื่นคำกล่าวหาต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อให้ไต่สวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 5 คนกรณีที่มีคำวินิจฉัยเกินที่ขอที่รัฐสภาได้ยื่นไป ซึ่งส่งผลให้ประชาชนไม่อาจเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงอันเป็นการขัดต่อหลักอำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนชาวไทยและขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ในส่วนของประเด็นข้อกฎหมายนะครับคำวินิจฉัยในวันที่ 10 กันยายน 2568 ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายดังนี้ครับ รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 กำหนดหลักการพื้นฐานทางรัฐธรรมนูญให้อยู่บนหลักการปกครองในระบอบ Prachatai ตามมาตรา 2 และมาตรา 3 ประกอบกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 ซึ่งกำหนดให้อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของประชาชน ซึ่งประชาชนได้ใช้อำนาจนั้นสถาปนารัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ส่วนวิธีการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจรองลงมาตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 256 ของรัฐธรรมนูญ 2560 พร้อมกับวางข้อจำกัดของเรื่องที่ห้ามไม่ให้แก้ไขไว้ในมาตรา 255 แล้ว ซึ่งข้อจำกัดดังกล่าวไม่ได้กำหนดหรือห้ามไม่ให้ประชาชนในฐานะผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงแต่อย่างใด ประกอบกับศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรของรัฐต้องใช้อำนาจภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจไว้เท่านั้น ดังนั้นคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ที่ระบุว่าให้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง จึงมีลักษณะเป็นการใช้อำนาจตุลาการเพื่อจำกัดอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภา โดยปราศจากบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายใดที่ให้อำนาจแก่ศาลรัฐธรรมนูญไว้ ทั้งนี้ยังเป็นการสร้างหลักการขึ้นใหม่ที่เป็นข้อจำกัดแก่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันเป็นการพิพากษาเกินกว่าคำขอที่สร้างความเสียหายต่อหลักการประชาธิปไตย อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ และอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอย่างร้ายแรง
พวกเราทั้งเครือข่ายConforAll ขอยืนยันว่า อำนาจในการกำหนดกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นั้นเป็นของประชาชน และประชาชนจะใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐสภา โดยที่ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่มีอำนาจมาก้าวล่วงหรือว่าแทรกแซง และการให้ความเห็นเพิ่มเติมของศาลรัฐธรรมนูญที่นอกเหนือจากประเด็นที่ วินิจฉัยนั้นนะ ย่อมไม่มีผลผูกพันกับรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาล องค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ หากคำวินิจฉัยฉบับเต็มมีคำวินิจฉัยเกินคำขอที่รัฐสภายื่นไป พวกเราทางเครือข่ายยืนยันว่าจะดำเนินการยื่นคำกล่าวหาต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.นะครับ เพื่อขอให้ไต่สวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 5 คน ว่าได้ใช้อำนาจหน้าที่หรือไม่เกินอำนาจหน้าที่หรือไม่ ทางเครือข่ายConforAll ขอสนับสนุนให้รัฐสภาเดินหน้ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต่อไป โดยสร้างกระบวนการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และให้ประชาชนได้เลือกผู้ มีมาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่ให้อำนาจอื่นเป็นผู้ตัดสินใจเหนืออำนาจของประชาชน จึงแถลงมาเพื่อทราบทั่วกัน เครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญConforAll 26 กันยายน 2568 ครับ
ออกมาแล้วนะคะ
นะหนูเชื่อว่าทางบ้านก็จะมีคำตอบที่ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
พี่บารมีได้ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ ลงรับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับชี้แจงพวกเราว่า ถ้าคำวินิจฉัยฉบับเต็มออกเมื่อไหร่เนี่ยก็จะส่งไปที่ราชกิจจานุเบกษาอีกทีหนึ่ง และเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ยก็จะถือว่า บังคับใช้ได้เต็มที่ซึ่งหมายความว่าพวกเราก็ต้องรอนะครับ แต่ผมคิดว่าในการรอในการมาตามมาครั้งนี้เนี่ย มันก็คือเป็นการเร่งเนาะ ไม่ใช่รออย่างเดียวไม่ใช่งอมืองอเท้ารอแต่ว่ามันเป็นความกังวลในหมู่ของพวกเราเองที่เห็นว่าการทำงานของแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องรีบเดินหน้าต่อไปไม่ควรที่จะมาถูกถ่วงเวลาไว้โดยอำนาจที่ การวินิจฉัยที่เกินกว่าหน้าที่ที่มีคำขอขึ้นมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ก็น่าจะอีกไม่กี่วันแล้วก็จะครบแล้วครับวันที่ก็คือวันที่10ถูกไหมครับเพราะว่าวินิจฉัยวันที่10เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำคำวินิจฉัยให้เสร็จเนี่ยภายในวันที่10เช่นกัน ครับผม อ๋อไม่เสร็จทีนี้อาจจะต้องมานอนค้างแล้วมั้งครับ นอนรอ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา 79 บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา